ชาว เอ็ม จี จี กันด้วยนะฮะ
กลัวเธอต้องเสียใจ
ก็วันนี้จะมา cast Minecraft Minecraft โอเค Minecraft พี อี หวังว่ารู้จักกันนะ รู้จักกันอยู่แล้วแหละ วันนี้จะมาเล่นแบบว่า โหมดเอาชีวิตรอดนะฮะ ก็เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลย
อยากขยับเข้าไปให้ใกล้เธอ
เปิดเพลงฟังด้วยเนาะ
อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ
ขี้เกียจ ขี้เกียจเปิดเสียงเกมเพราะมันดังไป
ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ
หนวกหูมาก
ตั้งแต่วันแรกเจอ
อ้าวกำ นี่เปิดเสียงอยู่หรือเปล่า
ก็เผลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย
เออใช้ skin ของเราดีกว่า เรามี skin
พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย
เรามี skin ของเราก็ต้องใช้
เธอหายไป
นะ
แทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่
มีใครดูได้อยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ นี่ก็ skin ของผม
หายใจเธอ
skin มิสเตอร์เกม อย่าลืมเปลี่ยนชื่อด้วยเหรอ
แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจ อยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความ
โอเค เราจะมาสร้างโลกเล่นกันเลยนะ
แต่
ทำมาเยอะละ
ตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
โอเค
ไม่รู้เธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่
ครั้งแรกแล้วมาทำไมครับก็
เป็นแบบนี้นะคงจะเดินหนีไป
ตัดตัดไม้ครับอย่างเดียวครับ
พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ
ในหัวใจ มาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
มากเพียงไหน ฉันจะไม่ยอมพูดไป
โอเค เราจะตัดไม้กันสักสองต้นก่อนนะฮะ
อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้องเสียใจ
อ๋อแล้วถ้าคนจะถามหา Five Nights at Freddy's ภาคสาม
หากเธอรับไม่ได้
คืนที่ห้าแล้วก็ ไม่รู้จะ
คงไม่ยอมให้อภัย
ได้มีโอกาส cast cast หรือเปล่านะ
กับคำนั้น
เพราะว่าหนึ่งเลยคือ save แม่งหาย
อาจเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้าง
No ต้องไปเริ่มคืนใหม่หมดอ่ะ
ใน
ก็ถ้าจะเล่นอ่ะ เดี๋ยวผมเล่นคืนที่เหลือให้
อาจหัวใจ แต่ก็กลัวว่าเธอพูดไป
ก่อนก็ได้ แล้วไปถึงคืนที่ห้าแล้วจะเริ่ม cast แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เล่นไหมนะ
กลัวว่าเธอต้องเสียใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
อืมอืม
ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร
โอเค ได้ละ
จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่
อ่าแถวนี้มีอะไรสปีชีส์อะไรหรือไม่
จะเป็นแบบนี้และคงจะเดินหนีไป
ไม่มีสปีชีส์อะไรเลยหรือ
พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล
เอ่อ
จะซ่อนความลับเอาไว้ใน
เราต้องหาแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะ
หัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
มีสปีชีพอยู่ เช่นพวกวัวไก่แกะ ถ้าเป็นแกะมันจะดีมากเลย อื อ่า มีลาวาด้วย อืมอืมอืมเอ๊ะไอพวกนี้มัน โอ้เยดโดดอกทานตะวัน สวยเลย อืม แป๊บนะฮะ ถ่ายรูปแป๊บ โอเค มาต่อ <laughs> ถ่ายรูปแม่งแค่นี่แหละ
มา ก็สั่นไปทั้งหัวใจ
โอเค ผมว่า เราอยู่เราขุดดินอะไรแถวนี้ก่อนก็ได้มั้ง
บอกตอนนี้ไม่รู้จะเราไปหรือไม่
นะ นะนะนะ หรือว่าจะเดินตรงไปเรื่อยๆหาสปีชีส์
บอกคำนั้นและเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เป็นแบบนี้และคงจะเดินหนีไป
อื
พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล
ม แถวนี้มันไม่มีตัวอะไรเลยหรือ
จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอหายใจ รอวันนั้น
อืมอืม
วันที่ฉันแน่ใจ
อ้าวมีไก่ด้วย
นี้ได้คิดว่าฉัน
มีไก่สามตัว เอาแกะ เจอแกะแล้วครับ
จะบอกว่ารักให้เธอได้ยิน
แฮ่แฮ่แฮ่แกะ มึงได้เป็นแกะ มึงได้เป็นเตียงกูแน่นอน อ้าว ไม่ได้มีตัวเดียวซะด้วย เอายูสปิน ยูสปิน เอ้ยเดี๋ยว นี่พ่อหรือแม่เนี่ย ติดตาย ดับคนแก่กูด้วย เออ นั่นแหละ ดี มองหาแกะตัวต่อไป โอเค ดันเจียนเรายังไม่พร้อมที่จะลงไปนะฮะ อือฮึฮึอืออ่า แกะตัวที่สอง เมื่อกี้พ่อแม่หรือเปล่าเนี่ย โอเค มาสักทีเลย ได้ขนแกะสองอันแล้ว โอเค งั้นขอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ต้องออกไปสับคันเอาท์ก่อน
ใกล้เธอ
ฮะอะไร
อยาก
เอ้าชิบหายปิดเน็ต
ได้เจอ
โอเค ตอนนี้เจ๊ก็ทักมา
เมื่อได้ยินเสียงเธอ
อะไรเจ๊
แรกเจอ
เจ๊จ้านี่มันของเจ๊พลอย
ไปคิดละ
อะไรวะ
พอรู้จัก
โอเค
อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจ
เพลงเพลง
วาย
โอเคเพลงอยู่นี่
เธอหายไปก็
คงจะแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ โอเคเราจะเปลี่ยนอัลบั้มกันนะ เพราะถ้าผมไม่เปลี่ยนมันก็จะเล่นแต่เพลงไม่บอกเธออย่างเงี้ย วนไปเรื่อยๆฟังได้ปะล่ะ มาเปลี่ยนเพลงดีกว่า เออกระแทกหูไปหรือเปล่า ตืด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  มาแชร์ต่อยาวเลยแล้วกัน
เหมือนเพลงทั่วไป
โอเคขอโทษนะฮะเมื่อกี้เอาไปเปิดเพลง ขอโทษด้วยนะครับ
คำที่เขียนลงไป
เอ้าเสียไม้เลย
จากรอยยิ้มของเธอที่ให้มา
ขาปากกาให้สื่อความหมาย แหลก แหลกแป๊บแป๊บแป๊บแหลกแหลกแหลก มีแกะอีกตัวไหมขอแกะอีกตัว
ไม่ที่ฉันทำได้ก็เป็นเพราะว่าเธอทั้งนั้น
ขอแกะอีกตัว
เพลงนี้ที่ได้ฟังนั้นฉันไม่ได้แต่งเธอ
เฮ้ยตกเจ็บ
บังอาจหรอกนะคนดีโว้
จะเห็นแกะขุดดิน เก่งจริงๆกู
เธอเอาไว้ดีๆคนนั้นคือเธอ
ต้องการแกะอีกตัวนึงอ่ะมีไหม โอ้ยทำไมค้างบ่อยจัง มองหาแกะมองหาแกะมองหาแกะ
จากรอยยิ้มของเธอที่ให้มา มันต้องขับปากกาให้สื่อความหมาย เป็นคำร้องที่คล้องจองกับความในใจ เธอรู้หรือไม่ที่ฉันทำ
ไม่มีแกะอีกตัวว้าว
เป็นเพราะว่าเธอทั้งนั้น ก็เพลงเพลงนี้ที่ได้ฟังนั้น
ดูแล้วตรงนี้ก็
แต่เธอรู้
ใช้ได้อยู่นะ
นะคนดีโว้ รู้หรือเปล่า
เย้
ที่เขียนเพลงนี้เธอ
งั้นเราจะตั้งแคมป์กันอยู่ที่เนี่ยแหละ
เพลงเพลงนี้ที่ได้ฟังนั้นฉันไม่
โอเคตามสไตล์ของผมอะถ้า อันนี้ก็ ขุดดินครับขุดดินอย่างเดียว
ใครที่เขียนเพลงนี้เธอเอาไว้ดี
ผมเป็นคนพวกชอบอยู่ใต้ดินฮะไม่ชอบอยู่ข้างบน โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านใต้ดินกันก่อน แล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาอยู่ข้างบน
เธอรู้หรือไม่ที่ฉันทำได้ก็เป็นเพราะว่าเธอ
เต็มแล้วหรือ
ทั้งนั้น ก็เพลงเพลง
ที่ได้ฟังนั้นฉันไม่ได้แต่เธอรู้ไหมไม่บังอาจหรอกนะคนดีโว้รู้หรือเปล่า
ใครที่เขียนเพลงนี้ทำเอา
โอเค ผมอาจจะเงียบเป็นช่วงบางตอนนะฮะ ก็ขออภัยด้วยละกัน
เพลงนี้ที่ได้ฟังนั้นฉันไม่ได้แต่งเธอรู้ไหมไม่บังอาจหรอกนะคนดี รู้หรือเปล่าว่าใครที่เขียนเพลงนี้ทำเอาไว้ดีๆคนนั้นคือเธอ
ตึกตึกโตตึกตึกตึกโปตึกตึกโป อ้าวเพลงไว้เป้งมาแล้ว เย้ ไม่ต้องดีใจฮะเพลงนี้แม่งเล่นแค่ครึ่งเพลงเท่านั้นไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร ไม่ยอมเล่นให้จนจบไม่ยอมเล่นให้จบเพลง
ใช้ชีวิตให้คุ้มใช้ไม่ให้เหลือมันมีแค่ไหนก็ใช้ใช้ให้คุ้มเฉพาะเรื่องดี ถ้าคิดว่าดีก็ทำมันไป เก๋าไม่เก๋าไม่รู้ดูเอาเองครับพี่น้องจะเจ๊งไม่เจ๊งต้องลองเข้ามาวัดมาชนได้เลยไม่เคยจะเกรงจะกลัวหน้าไหน ขาใหญ่ก็เชิญเข้ามาเอาลุยเข้าไปแซ่ไม่ชิงไม่หนีไม่ถอยใจเรามันนักเลง
ไม่จนทางโอ้โห ไม่เป็นต้องไม่ลาย ลูกผู้ชายต้องไว้ชื่อ เป็นไง โอเคได้ท็อตมาแล้วเราก็ปักเลยฮะรอพ่อใครหรือ โอเคเราจะขุดข้างในให้กว้างนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอ จริงๆก็น่าจะขุดให้กว้างเลยแหละเนาะ เพราะว่าเราจะเอานี้เป็นบ้านใต้ดินเนาะ
บ่อยครั้งที่ใจ
อืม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 
เดินออกไป ไม่มองข้างทาง
อืมอืมอืม หยดน้ำตา
หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า
อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน
ฉันเดินหลงทางอยู่กลาง คน
จะทำอะไรต่อดีวะ
สับสน
โอเคงั้นขอขุดตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ
หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด
อืมอืม
เมื่อเธอมาจากฉันไป
เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
เคย
ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน
ก่อน
เหมือนเก่าขาดเธอ
ฮ่า
ฮ่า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 ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอ เขาก็คงบอกว่าเหี้ยหยุดร้องรำคาญประมาณนี้ใช่ไหมรู้นะคิดอยู่อ่ะ
หยุดทั้งหัวใจ
หัวใจ
เดินออกไป
ไม่มีแสงดาว
ไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา
ฉันก็น้ำตา
โอบกอดหัวใจ
กอดหัวใจ กับความเศร้า
กับความเศร้า
ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คนเอ้ยเฮ้ยมาจากไหน
ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน
แค่วัวเข้ามา เฮ้ยถ้าวัวเข้ามาได้
หัน
แล้ว creeper ทำไมจะเข้ามาไม่ได้วะ ปิดเลย
มาจากฉันไป
ถ้าวัวเข้ามาได้อะมันต้องมีตัวอื่นเข้ามาได้อีก เชื่อผมเปล่า
ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน
อืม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 
เหมือนเก่าขาด
ฮัลโหลมันรู้เลย
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอ
มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ
ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอ
โอเค
ก่อน
ตอนนี้เราได้ถ่านมาแล้วนะครับ ถ่านถ่านทองทานทานทาน เหมือนก่อน เฮ้ยถ้าสมมุติเล่น Five Nights at Freddy's แล้วเปิดเพลงเปิดพวกเพลงจะทำให้บรรยากาศหายหลอนปะวะ น่าจะทำให้บรรยากาศหายหลอนขึ้นมาเลย นี่ถ้ายิ่งเปิด Harlem Shake นี่ โอ้โห ไม่อยากจะคิดสภาพว่าเฟรดดี้เวลา เอ๊ะ เวลาสปริงแท็บออกมาหลอกแล้วเปิด Harlem Shake นี่
บ่อยครั้งที่ใจ
มืดจุ้งเลย
เปิดออกไปไม่ลืมเรื่องเราชาติเก่าย้อนมา
เปิดออกไป ก็ยังกลางคืนอยู่ เอ้ย เอาขนแกะกูมาด้วย
เดินผ่านไปไม่เป็นเช่น
ดีพี่บัวอยากตายนี้ใช่ไหมเนี่ย
เดิม
ดูเพลงต่อไปว่าเราจะได้ฟังเพลงอะไรกัน You spin my my life round ทำไมกูไม่ใช้หมดอีกทีอัน My head die loud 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 when you go down when you go down down You spin my head right round right round when you go down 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 เอ้ยเอ้ย เออ อืม My head right round right round down when you go down down You spin my head right round right round when you go down go down down ตกใจมันเลยบัว กินได้เปล่ากินได้เปล่า ไล่แทงตูดเลยสัส โอเคงั้นขอครับดาบไว้ก่อนแล้วกัน โอเค เอาสังงั้น โอเค ขวาน ไปเลยพี่บัว โอเคเราจะฆ่าวัวเพื่อจะเอาอาหารของมันมา เอาดาบไว้ด้านหน้าก่อนนะ ตัดไม้ก่อน Right, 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 go down, go down, down. โอเค เอ่อ พอเข้าใจยังว่าทำไมผมถึงเปิดเพลงในขณะการเล่นเกม เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยพูด ก็นะ รู้สึกเหมือนเพลงมันจะดังกว่าเสียงเราอีกซะอีกนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตก โอเค เพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรเรามาดูกันนะฮะ เนาะ เออตึกตึก โอเค อืมอืมอืมตื้อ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  ตื้อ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  อืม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  เพลงนี้ใครรู้จักมั่ง ถ้าตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมันจะทำให้ฉันดูดีมีสไตล์ ใครร้อง
รองเท้าสองข้างคนละสี
แอบแบลที่สาวดีดีสดีสดีคิดว่าแนว
แม่น้ำทั้งสี่ห้าสาย
ปิงวังยมน่านดูแม่น้ำนาย
อธิบายตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
เริ่มจากหน้าไปเดี๋ยวตอนนี้ได้ไม้กี่อันแล้วสี่สิบเอ็ด
แนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร
อืม
แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค
อืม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  อื โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้นใหญ่กูโคตรเกลียดเลยแม่งตัดยากสุดๆเลย ก็เข้าใจว่าอยากให้มันมีต้นไม้เยอะๆ แบบต้นที่มันมีไม้เยอะๆแต่ ทำไมต้องมีต้นใหญ่อะมัน ไม้มันก็สปอนนี่หว่าโอ้โห อืมอืม
ฟังเพลงนอกกระแส
กี่ทีเนี่ย
อยู่บ้านพ่อแม่ไม่
ยี่สิบกว่าทีจะมีคนดูไหมเนี่ย
เช็คเช็คกันเข้าไป
เอาพี่แก
ไหม ถึงจะแนว
ปุ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่า อ่าเราได้ที่นอนเตียงนอนของเรากันแล้วนะฮะ อ้าวสวัสดีพี่บัว ตึด ตึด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  ก็มาไปไปกัน แล้วบ้านเราอยู่ไหน เอากรรม นี่เปล่าไม่ใช่เอ้ยบ้านหาย นี่ปะ เอาเฮ้ยบ้านหายเฉยเลย เนี่ยแหละฮะผลของการที่ไม่ได้ทำจุดสัญลักษณ์ไว้ อืมงั้นเราคงต้อง วางไม้ สักหน่อยนะ อ่าเพลงทุ่มอยู่ในใจ ให้ไปฟัง โอเคเราจะต่อเพื่อดูกันนะฮะว่าบ้านของเราอยู่ไหน อยู่ไหนวะ เฮ้ยบ้านหาย เฮ้ยบ้านตูหาย อืม อะไรวะเพิ่งอยู่ได้แป๊บเดียวบ้านหายแล้ว
รักระหว่างเราได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหน
เฮ้ยบ้านหาย No จำได้ว่าอยู่อย่างนี้ป บแล้วก็เดินมาทางประมาณนี้ ปึ๊บปะ โอ้ยบ้านหาย กำกำอู้มีฟักทองด้วยเดี๋ยวค่อยไปอยู่แถวนั้นแล้วกัน ผมว่าผมลงไปอยู่ตรงด้านแถวด้านล่างเหรอนะ น่าจะ ดีกว่า นี่แถวเนี้ยน่าจะวิวสวยดี โอเคงั้นเราจะเริ่ม เอ๊ะบ้านดีกว่า เดี๋ยวสร้างบ้านไว้ part หน้าแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ นะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยล่ะอย่าลืมนะ เป็นกำลังใจผมด้วยตอนนี้แทบไม่มีกำลังใจอยู่แล้ว โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ